สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง ผมเชื่อว่าคนที่เล่นพระเครื่องคงไม่มีใคร ไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับ เพราะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่จะหารูปใดเสมอเหมือนไม่มี ท่านมากด้วยอภิญญาทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ และวัตถุมงคลที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสก อาทิเช่น พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จวัดเกตชโย และรวมไปถึงองค์หลวงพ่อโตที่สมเด็จพุฒาจารย์โตได้ทรงสร้างขึ้น ก็ล้วนแล้วแต่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังยิ่งนัก วันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงวัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าพระคุณสมเด็จ เนื่องจากวัดแห่งนี้เป็นสถานที่เกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จ นั่นก็คือ วัดสะตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ว่ากันว่า บิดาและมารดาของเจ้าพระคุณสมเด็จนั้น มีอาชีพล่องเรือค้าขาย ได้ล่องเรือผ่านมายังแม่น้ำป่าสัก และผ่านมาถึงบ้านไก่จ้นหน้าวัดสะตือ โยมมารดาของท่านก็ได้คลอดบุตร และให้นามว่าเด็กชายโต ในวันที่ 17 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2331 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 และได้ทำการฝังรกของเจ้าพระคุณสมเด็จ ไว้ในบริเวณวัดสะตือแห่งนี้ ชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่า สถานที่แห่งนี้คือรกรากของเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2413 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เจ้าพระคุณสมเด็จได้จาริกมายังวัดสะตืออยู่บ่อยครั้ง เพื่อมาบูรณะเสนาสนะและถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา และได้ทรงสร้างพระพุทธรูปมากมาย เพื่อประดิษฐานไว้ในโบสถ์และวิหารณที่วัดสะตือ และได้ทรงสร้างพระผงพิมพ์สมเด็จ บรรจุไว้ที่กรุวัดสะตือแห่งนี้อีกด้วย และที่สำคัญได้ทรงสร้างพระพุทธรูปปางไสยาสน์โดยให้นามว่าพระพุทธไสยาสน์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโตจนถึงปัจจุบันครับ หลวงพ่อโตองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ว่ากันว่า หากไม่เหนือเกินกว่ากรรมแล้ว อธิษฐานขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นสมปรารถนา โดยเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละวันจะมีผู้คนมากหน้าหลายตา เดินทางเข้ามาแก้บนณที่วัดสะตือแห่งนี้แทบไม่ขาดสายครับ และในเมื่อวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา เมื่อเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณ มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งได้เข้ามาสวดมนต์หน้าองค์หลวงพ่อโต ซึ่งเธอก็ได้ปฏิบัติแบบนี้เป็นประจำในทุกวันเสาร์ ในขณะที่เธอกำลังลุกขึ้นจะเดินเวียนรอบหลวงพ่อโตก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงบนเศียรสมเด็จโต จนทำให้เม็ดพระศกหรือปุ่มเกศาแบบก้นหอยขององค์หลวงพ่อโต ได้รับความเสียหายหลุดร่วงลงมายังพื้นเบื้องล่าง และทางวัดสะตือได้นำเม็ดพระศกนี้มาบดเป็นมวลสาร พระสมเด็จรุ่นสายฟ้าวัดสะตือ ปีพ.ศ. 2566 นี้ครับ เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมด ร่วมบูรณะองค์หลวงพ่อโตที่ได้รับความเสียหายจากฟ้าผ่า และบูรณะเสนาสนะ และถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดสะตือครับ พระสมเด็จสายฟ้ารุ่นนี้จะจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 2 พิมพ์ 1. พิมพ์เกศทะลุซุ้ม 2. พิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ ทั้งสองพิมพ์นี้จัดสร้างพิมพ์ละ 10,000 องค์ รวมทั้งสองพิมพ์สร้างที่ 20,000 องค์ครับ และที่ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านในวันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมได้มาจำนวน 100 องค์เท่านั้น เปิดให้ร่วมบุญเช่าบูชาที่องค์ละ 250 บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 องค์ 700 บาท จัดส่งฟรี หากท่านไหนรับ 5 องค์ 1,000 บาท จัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ แล้วราคานี้ถือว่าแบ่งปันสุดๆแล้วนะครับนะ อย่ารอให้พระแพงเหมือนพระสมเด็จเกศชโยนะ เหมือนรอบที่แล้วนะครับ ทุกวันนี้นะยังมีคนติดต่อสอบถามผมเข้ามานะ เสนอราคาให้ผมองค์ละ 1,000 บาทนะ ผมก็ยังหามาให้เขาไม่ได้นะครับ ท่านลองคิดดูว่า พระสมเด็จวัดเกศชโย พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม ที่แท้และทันสมเด็จพุฒาจารย์โตปลุกเสก มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังขนาดไหน และนี่คือวัตถุมงคลที่มีมวลสารของพระพุทธไสยาสน์ หรือหลวงพ่อโตนะ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นผู้จัดสร้าง และทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้ จะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังขนาดไหน เมื่อนำมาผสมเป็นมวลสารในพระสมเด็จสายฟ้ารุ่นนี้นะครับ และนี่เป็นโอกาสที่ดีนะที่ท่านจะได้ครอบครองวัตถุมงคลรุ่นนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าอีกกี่ปี อาจจะ 10 ปี 20 ปี หรือ 100 ปีนะครับ องค์หลวงพ่อโตท่านจะชำรุดเสียหายแตกหัก จนได้นำมาทำเป็นมวลสารพระผงอีกเมื่อไหร่นะเราก็ไม่ทราบได้นะดังนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้จึงควรค่าแก่การอาราธนาติดตัวนะครับสำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะซึ่งต้องบอกว่านะครับเป็นพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกนะฮะสาเหตุที่ผมใช้คำนี้ เนื่องจากว่าเป็นพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่นะสมเกียรติเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธยานโตมากๆนะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้ง 4 ภาคกว่า 79 รูป ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกพระสมเด็จสายฟ้ารุ่นนี้นะครับ อาทิเช่น เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตสนิทชวนปัญโย วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตาเป็นประธานเจิมองค์พระสมเด็จหลวงพ่อโต และร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย วัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหารได้เมตตาเป็นประธานจุดเทียนชัย และร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก และมีรายนามพระเกจิอาจารย์ ร่วมปลุกเสกดังนี้ครับ หลวงพ่อเจริญ หลวงพ่อจาย หลวงปู่กลมวัดโพชัย หลวงพ่อชะอุ้มวัดตะเคียนเลื่อน พระอาจารย์ออสวัดสายไหม หลวงพ่อสะอาด หลวงพ่อเหมือน พระมหาเป็นหนึ่ง หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ พระอาจารย์ปืนวัดราชโด หลวงพ่ออ่าง หลวงพ่อเอือน หลวงปู่ล้อม หลวงปู่ขำวัดหนองแดง หลวงพ่อสมชาย หลวงพ่อสุนทร หลวงปู่สนมวัดมะปางเหลือง หลวงพ่อเพยวัดบึง พระอาจารย์แก้ววัดตะโก หลวงปู่ไทยวัดสะสองตอน หลวงพ่อสุนทรวัดบ้านมะเกลือ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์นิวัฒน์วัดเชิงเขา หลวงพ่ออวยพร พระอาจารย์หน่อยวัดหัวคุ้ง และพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์กว่า 100 รูป ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์และพระคาถาชินบัญชรครับ ซึ่งต้องบอกว่า พระสมเด็จสายฟ้ารุ่นนี้นอกจากจะมวลสารดี พิมพ์สวยวัตถุประสงค์ดี แถมพิธีปลุกเสกดีเข้มขลัง และมีราคาเช่าหาที่จับต้องได้ ของดีพุทธคุณสูง ราคาไม่แพง ขอให้ทุกท่านสั่งจองให้ทันนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนำคลิปวิดีโอ พิธีพุทธาเทวาภิเษกในบางส่วน มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 17 กรกฎาคม พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกคนทุกท่านสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ
รายนามพระเกจิคณาจารย์นะครับได้กราบอาราธนานั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับ ประกอบไปด้วยพระครูประหลัดวิสุทธ์นะครับนริสโรนะครับ เจ้าวาดวัดบัวโรย จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พระครูนิปุลพัฒนพงศ์วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พระครูประหลัดวิสูตรกิติยาโน นะครับวัดมงคลรัตนารามจังหวัดกาญจนบุรี พระมหาเขมานันท์ปิยศรีโลปริญญาธรรม9ประโยควัดลาดปากเขากรุงเทพมหานคร พระครูสิริวุฒิลังสีวิสุทโธนะครับวัดช่องลม จังหวัดสุพรรณบุรี พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร พระครูสรพันธ์พิสุทธิ์นะครับวัดเกาะสุวรรณารามกรุงเทพมหานคร พระครูสุนันทโชติหลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลจังหวัดสุพรรณบุรี พระครูโสพลวิสารัตน์หลวงพ่อจายนะวัดกระแสคูหาสวรรค์จังหวัดระยอง พระครูประภัสโพธิคุณหลวงพ่อรัตน์ นะวัดป่าหวายจังหวัดระยอง พระอธิการสมศักดิ์หลวงพ่อสิงห์วัดเขาหวายจังหวัดระยอง พระอธิการสมชาย หลวงพ่อสมชายวัดโพรงอากาศจังหวัดฉะเชิงเทราพระครูสุธาพิลมหลวงพ่อสุนทรวัดสุทธาวาสจังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิโสพลหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์วัดประดูเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระโพธิชยาธรหลวงปู่กรมนะวัดโพชัยจังหวัดนครพนม พระครูโสพลสลาธิการหลวงปู่ขำนะวัดบ้านหนองแดง จังหวัดมหาสารคาม พระครูวิมลสังวรคุณนะหลวงพ่อร้อมวัดป่าเมตตาธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พระราชพัฒนากรหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสราชสงครามกรุงเทพมหานคร หลวงพ่อพระราชมงคล วชิรสารหลวงพ่อชะอุ้มนะวัดตะเคียนเลื่อนจังหวัดนครสวรรค์พระราชวชิระสุนทรหลวงพ่อสุนทรวัดท่าพระเจริญพจน์จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพระครูนิสิตคุณากรหลวงพ่อเจริญวัดมาปางเหลืองจังหวัดนครสวรรค์หลวงพ่อ พระครูนิวิทธรรมขันธ์หลวงพ่อสนมวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์พระครูปฐมราจารย์หลวงพ่ออวยพรวัดดอยยาหอมจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระนันทวิริยาภรณ์หลวงพ่ออ่างนะวัดใหญ่สว่างอารมณ์จังหวัดนนทบุรีหลวงพ่อพระครูนิวิทมณีวงศ์หลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์พระครูพิพิธธรรมสารหลวงพ่อใหญ่วัดปากป่าจังหวัดระยองหลวงพ่อพระครูสุชัยพัชรมงคล วัดใหม่ชัดพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อพระครูโสพลภัทรเวชพระอาจารย์ออสวัดสายไหมจังหวัดปทุมธานี หลวงปู่อุทัยสัญญโตวัดสะสองตอนจังหวัดลพบุรีหลวงพ่อพระเทพประสิทธิคุณ วัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครหลวงพ่อพระครูพิสารชัยมงคลวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองพระครูประหลัดนิวัฒน์ วัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรีหลวงพ่อพระครูพิสารพระเดชพระคุณพระพิสารวิหารกิจหลวงพ่อวัดหน้าพระเมรุราชิการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อพระครูสิริชัยมงคลวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระพิพัฒนศาสนกิจวิธานหลวงพ่อวัดท่าการร้องเจ้าคณะอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อพระครูปิยคุณากรเจ้าคณะอำเภอนครหลวงเจ้าวัดปิดาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระพิพัฒน์กิจจาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางปะหันวัดวรนายกลังสรรค์ หลวงพ่อพระครูเกษมพัฒนาพรเจ้าคณะอำเภออุทัยเจ้าวาดวัดตโนดเตี้ยพระครูอภิรมศาสนกิจเจ้าคณะอำเภอวังน้อย เจ้าวาดวัดลาดบรรจงพระครูสุวรรณธรรมกิจหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางไทรเจ้าวาดวัดกระแชงพระครูสุวัฒน์บุญโยภาสหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอบางไทรเจ้าอาวาสวัดเชิงเลนพระครูวิจิตรธรรมานุรักษ์เจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางซ้ายเจ้าวาดวัดบางซ้ายนอกพระเดชพระคุณพระราชสิทธิโสพลวัดตูมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ผักไห่เจ้าวาดวัดตูมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจวิมลหลวงพ่อวัดคูสลอดนาวุฒิโสพลหลวงพ่อพระครูอดุลวิริยกิจหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ หลวงพ่อพระครู อุดมภาวนาธิมุตหลวงพ่อเพยวัดบึงหลวงพ่อพระครูสมบูรณ์จริยธรรมหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก พระครูประหลัดสุวัฒนเถรคุณพระอาจารย์แก้ววัดตะโกพระครูโสพลสันติคุณพระอาจารย์หน่อยวัดหัวคุ้งพระครูประหลัดสลาวุธปัญญาวุฒโธพระอาจารย์ปืนวัดราชโดพระมหาเป็นหนึ่งสุนทรเมธีวัดบรมวงศ์อิสรวรารามวรวิหาร และท่านพระมหาแทนนะครับ วัดดาวดึงสารามนะครับนี่คือรายนามพระมหาเถระอาจจะตกหล่นไปอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับ